นี
เขินนะเนี่ย
่ ว่า
อันนี้คือก่อนทำเลย ก็คือให้นมบุตรมาสองคนเนินอกหายหมดเลย เหลือนิดหน่อย <laughs> ก็เฟิร์สเป็นคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะ ให้นมลูกสองคนเลย ก็จะมีปัญหาเนินอกฟีบลงไปเยอะมากๆจากก่อนที่เราจะมีน้อง แล้วก็หน้าอกห่างใส่อะไรมันก็ดูไม่เต็ม เฟิร์สเลือกเป็น motiva Ergonomic ขนาด สามร้อยสามสิบห้า ซีซี ไม่ต้องการให้มันใหญ่มาหือมามาก ต้องการทำให้แบบให้มันดูมีใส่เสื้อผ้าดูดีขึ้นค่ะ คุณหมอใช้เทคนิคส่องกล้อง การส่องกล้องเนี่ยก็คือจะหยุดเลือดข้างในได้ ไม่ทำให้เราระบมช้ำอะไร มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราฟื้นตัวเร็วนั่นเอง ทำหน้าอกแผลเล็กนิดเดียว แผลแค่เนี้ยเกือบเกือบสองเซน แผลก็คือสวยมาก แล้วมันอยู่ใต้ราวนมนะคะ ก็คือมองไม่เห็นถ้าเกิดมองหน้าตรงอะไรเงี้ย คุณหมอฝีมือเยี่ยมมากๆ ให้คำแนะนำดีค่ะ คุณหมอเก่งมาก ทำด้วยธรรมชาติมาก เหมือนหน้าอกแบบจริงๆเลย เหมือนแม่ให้มาเลยค่ะ แล้วก็ดูแบบมีความคล้อยนะไม่ได้เป็นกลมบล็อกอะค่ะ เวลาเอฟเสื้อผ้าก็ง่ายขึ้น เพราะว่ามันใส่แล้วมันมั่นใจขึ้นค่ะ มีทรวดทรงอะไรมากขึ้น คุณแม่ยุคใหม่เนาะ มีความอยากจะสวย เลี้ยงลูกเหนื่อยแล้ว แล้วก็อยากจะกลับมาดูแลตัวเอง ก็มาเสริมเรียกความมั่นใจได้ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ได้หน้าอกที่แบบจึ้งใจแน่นอน อย่าคิดว่าเราเป็นคุณแม่แล้วช่างมันเถอะ ถ้าเราอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองก็มาเลยจ้า